แชท ผมย้ายไปไลฟ์อยู่ที่ Twitch แล้วยังไงอย่าลืมตามกันไปดูด้วยล่ะ แล้วตอนนี้ไปดูคลิปกัน ไป
เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนที่ลงแรงค์ก็มักอยากจะได้ของตอบแทน และช่วงนี้ก็ใกล้จะได้เวลาเข้าสู่ split ที่ สอง แล้ว และที่สำคัญของรางวัลในแรงค์ทั้งแบบ Battle Royale และแบบ Arena ก็หลุดมาพร้อมกันเลย เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ไม่มีแรงจูงใจ พอได้ดูคลิปนี้แล้ว ผมหวังว่าจะฮึดขึ้นสู้แบบผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมนำมาฝากไม่ใช่แค่ของรางวัล แต่จะมีแมปใหม่สำหรับ Arena มาด้วย เหมือนเดิมครับ ข้อมูลนี้ที่ผมได้รับมา ผมไม่ได้หามาด้วยตัวเอง แต่มาจาก Data Miner อีกทีนึง ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจ สามารถไปตามต่อกันได้เลยนะครับ อย่างแรกของรางวัล ผมอธิบายแบบนี้ก่อน บางคนยังเข้าใจผิด และก็ยังมีหลายคนที่ไม่ค่อยเข้าใจการให้ของรางวัลแบบระบบแรงค์เริ่มที่ในส่วนของ บี อาร์ หรือ Battle Royale ก่อน จากภาพเลยครับ ปกติของรางวัลเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ อย่าง ประกอบด้วย ตาสัญลักษณ์หรือว่า Badge Holo Spray Weapon Cosmetic หรือที่ห้อยปืนที่เรารู้จักกันก็ charm นั่นแหละ อย่างสุดท้ายเป็นหาง Drive Tail ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ สอง ตัวอย่าง สมมติอยู่ rank Gold เราก็จะได้ของรางวัล สาม ชิ้น ตาสัญลักษณ์ Holo Spray และที่ห้อยปืน ในกรณีที่เราอยู่ rank Master เราก็ได้ครบทั้ง สี่ ชิ้นเลยครับ วิธีดูก็จะดูประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดเป็น Arena ล่ะ รูปแบบเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ของรางวัลจะมีด้วยกันอยู่แค่ สาม ชิ้นเท่านั้น ตาสัญลักษณ์ charm และ Holo Spray ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันครับ ถ้าจบ Diamond ก็จะได้ทั้งหมด สาม ชิ้น แต่ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกคนสงสัยกัน แล้ว rank ที่มีการแบ่ง split มันจะยึดของรางวัลตามไหน หรือได้ทั้งสอง split ที่เราจบเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ครับ ของรางวัลแรงค์จะยึดตามแรงค์ที่สูงที่สุดเมื่อจบซีซั่น ผมใช้คำว่าซีซั่นนะ นั่นหมายความว่าสมมติ split หนึ่งผม Diamond split สองผมจบ Gold ของรางวัลจะยึดตามในส่วนของ Diamond และอีกตัวอย่างหนึ่งถ้า split หนึ่งผมอยู่ Gold split สองผม Diamond ผมก็จะได้ของรางวัล Diamond เช่นกันครับ และทำไมเขาถึงแบ่งเป็น split แบบนั้น นั่นก็เพราะว่าไม่ยึดติดการเป็น Predator ครับผมก็อย่างที่เราทราบกันดี Predator เนี่ยจะได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันดับแรกที่มี อาร์ พี สูงที่สุด ถ้าคนมาว่างตอนช่วงครึ่งหลัง นั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาจะตามทันเนี่ยมันยากมากๆ อีกอย่างหนึ่งถ้าแรงทั้งสอง split เท่ากัน ตาสัญลักษณ์มันจะเรืองแสงครับแบบวุบวุบขึ้นมา โอเค ไล่ซะยาวเลย ของรางวัลสำหรับ บี อาร์ ที่หลุดมาตอนนี้ หางครับ Holo Spray ส่วนของ Arena หลุดมาทั้งหมดเลย เริ่มต้นด้วยตาสัญลักษณ์ อันนี้เหมือนไม่หลุดครับ เพราะ Respawn ได้ยัดเข้ามาโชว์ในหน้าล็อบบี้แล้ว ต่อไป Charm แล้วก็ Holo Spray ครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่รวมถึงตัวผมด้วยละกัน สิ่งที่ต้องการจริงๆ ไม่ใช่ Charm ไม่ใช่ Holo Spray หรือว่าตาสัญลักษณ์อะไรทั้งสิ้น แต่เป็นหางสุดเท่ที่ในตอนนี้ season สิบ แล้ว ยังไม่สามารถเปลี่ยนสีหางได้ตามใจชอบเลย มีแต่ต้องกด rank เพื่อที่จะเอา Drive Tail มาเปลี่ยนสีหางตอนโดดเท่านั้น ผมมองว่าของรางวัลเนี่ยมันดูผูกขาดจนเกินไป แต่เชื่อเถอะครับ ในอนาคตใน Battle Pass มันต้องมีสีหางมาให้เราเปลี่ยน แล้วก็มาให้เราใช้ได้แน่ๆ เรื่องต่อไป แมปใหม่ที่มีชื่อว่า Encore อันนี้สามารถดูตาม footage ได้เลยนะครับ ผมจะเล่าในส่วนที่ผมเห็นให้ฟังละกัน แมปนี้ให้นึกสภาพดูว่ามันเหมือนกับตัวแมปใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใน Arena อย่าง Overflow มันดูสมมาตรสุดๆ เหมือนทำแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็กลับด้านเอาอีกครึ่งหนึ่งมาแปะ ผมย้ำเสมอว่า Arena คือการต่อสู้แบบ สาม วี สาม และแมปที่ dev นำมาจาก Battle Royale มันไม่มีความ balance ซะเลย ซึ่งดูเหมือนว่าตัว dev เนี่ยก็จะรับทราบถึงเรื่องนี้ เพราะตั้งแต่บ่นไปก็คิดเพิ่มอีก สอง แมป และผมรู้สึกว่า dev อยากให้ผู้เล่นสนใจ Arena มากกว่านี้ สังเกตได้จากการทำ quest ต่างๆ ไปเชื่อมโยง หรือว่าบังคับให้สำเร็จใน Arena ก็มันคิดได้ สอง อย่างนะทุกคน หนึ่ง อยากกระตุ้นให้ทุกคนเล่น ไม่อยากให้เป็นเหมือนโหมดดูโอที่ทุกวันนี้หลายๆเซิร์ฟก็ถูกปล่อยร้าง สอง เพื่อเก็บข้อมูล การที่นำอีเวนต์มาให้เล่นเฉพาะ Arena ถ้าผู้เล่นได้ลองเล่นแล้วมันมีอะไรผิดปกติ ผู้เล่นก็มักจะคอมเมนต์ทุกอย่างลงไปใน Reddit มันก็เหมือนกระทู้พันทิปบ้านเราแหละไอ้ Reddit นะนะ จากนั้น dev ก็จะรู้ว่า เฮ้ย ควรปรับอะไรหรือไม่ควรปรับอะไร ล่าสุดอย่าง L Star ติด meta จัดๆเลย Arena และตอนนี้มันก็มาเผยแพร่ใน Battle Royale เรียบร้อยแล้ว ส่วนรายละเอียดของแมป Encore ผมมองว่ามันคล้ายๆกับด่าน Party Crasher เลย ก็จะมีตรงกลาง แล้วก็ทั้งฝั่งทั้งสองด้านเนี่ยคือแตกต่างกันนิดนึง มันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยอันนึงเป็นลานกว้างอีกอันนึงก็เหมือนมีสิ่งก่อสร้างให้จุก คือมันคล้ายกันมากเลยสำหรับ Party Crasher แต่ผมมองว่าอันนี้น่าจะ balance มากกว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกับว่า Data Miner ของเราไปขุดเจอไฟล์ สี่ วี สี่ และ ห้า วี ห้า เข้า ไม่แน่ว่างานนี้พวกเราอาจจะได้เห็นตี้ สี่ ตี้ ห้า เพื่อเล่คนเข้าไปเล่นใน Arena ก็เป็นได้ ผมว่ามันก็ดีนะ จัดให้มันหลากหลายไปเลย ยำกันมันซ้อนกันยับ <laughs> คิดแล้วยังไงก็น่าสนุก Rampart คนหนึ่ง Lifeline คนหนึ่ง ยิ่งคิดก็ยิ่งฟิน <laughs> โอเค นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่าหางซีซั่นนี้สวยไหม น่าสนใจไหม แล้วอยากที่จะเล่นมันเลยหรือเปล่าเมื่อเห็นหางซีซั่นนี้ อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันนะครับ แล้วก็คนละจึกสองจึก ไลค์ sub สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ